สวัสดีครับ เด็กๆมาจากโรงเรียน ทุ่งโพอำเภอ ยากยากยากตอบไม่ได้ตอบไม่ได้อำเภอพุนพินหรือเปล่า พุนพินไหมครับอ่านะครับต้อนรับต้อนรับสู่ ที เค Park สุราษฎร์ธานี มาที่นี่ที่แรกเลยใช่ไหม ไม่เห็นอะไรก่อนลูกข้างหน้า เอ๊ะอะไร เชื่ออยากเล่นไหม ใช่ไหมครับอยากเล่นใช่ไหมได้ เดี๋ยวให้เล่น
บอกว่ายืนเราต้อง ถ้าครูบอกว่านั่งเราต้อง อ่าพร้อมยัง พร้อมแล้ว ที เค Park เอามั่วเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นเริ่มคำสั่งนะเริ่มเล่นเกมนะครับทุกคน ยืนขึ้น เอา <laughs> ครั้งต่อไปถ้าใครผิดเดี๋ยวคุณครูลงโทษแล้วนะ ลงโทษโหดๆเลยนะที่เนี่ย ได้ไหม ได้ เริ่มนะครับ ทุกคนนั่งลง นะครับ เนื่องจากเพราะเราทำผิด นะ ลงโทษได้ไหมได้ไหมครับ ไม่ได้อะได้นิดนึง นี่เราจำลองหุ่นคุณแม่มาเลยนะครับ <laughs> อ่าหมุนรอบตัวเองหน่อย เร็ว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  ทำต้มใครบอกครับต้มเมื่อกี้ยกมือ เก่ง เวลาต้มกับไก่ต้มกับหมูต้มกับอะไรที่เป็นขาวๆใช่ไหมครับ ขาวๆในน้ำในน้ำซุปอ่ะเขาเรียกว่าหัวผักกาด ใครชอบกินบ้าง โอเคเอามือลงมีประโยชน์ใช่ไหมครับ รู้จักตาแจ็คใช่ไหม ใช่ไหมครับ ตาแจ็คใช่ไหมรู้จักใช่ไหมเอ้นี่กูไม่ไม่ผิดหวังเลยที่ลูกมาด้วย นะครับ ตาแจ็คมีอาชีพปลูกหัวผักกาดแล้วก็ปลูกผักต่างๆขายหุยเล่หุยตาแจ็คดึงคนเดียวออกไหมครับ ออกไหม ตาแจ็คหันไปข้างหลัง เจอคุณยายอ่ะคุณยายลุกขึ้น คุณยายลุกขึ้นคุณยายลุกขึ้นคุณยายไปกอดเอวเอาไว้กอดเอวเอาไว้ อ่าแล้วก็ช่วยดึงหัวผักกาดเอ้าหุยเล่ เอ้าหุยเล่ คุณยาย คุณลุงหันไปข้างหลังเจอใครคุณป้าคุณป้าลุกขึ้นเร็ว คุณป้าลุกขึ้นเร็ว ไปกอดเอาไว้ไปกอดเอาไว้ แล้วก็ช่วยกันดึงหัวผักกาดเอ้าหุยเล่หุยเอ้าหุยเล่หุยเอ้าคนกันอีก มันก็จะกลายเป็นสามเหลี่ยมที่เล็กกว่าเดิมครับ อ่าแล้วก็รีดเลยครับลูก คุณครูช่วยน้องรีดก็ได้ครับ ใครเป็นสามเหลี่ยมเล็กๆโชว์ให้คุณครูดูหน่อยเร็วตอนนี้ มีหูสองข้างเห็นยัง มีหนวดไหม มีสิ มีเขาไหม มีเขาไหม มีเขาด้วย